สวัสดีค่ะชาว Bliss วันนี้นะ พี่จะมาทำ Pick a Card อีกแล้วล่ะ รู้สึกว่าอยากทำนะคะ ก็คือเป็นคลิปที่ว่า คุณจะควรขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดดี และคุณจะประสบความสำเร็จ อันนี้พี่ก็เลยอยากลองมาทำให้น้องๆดูว่า เอ๊ะน้องๆเนี่ย จะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านใด ให้มันตรงจริตกับน้องๆนะคะ อันนี้พี่มี3กองด้วยกัน ลองเลือกดูนะ จ้า เรามาเริ่มกันเลยนะ กองที่1เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณควรขอพรก็คือมีด้วยกัน4องค์นะคะ 1 พระวิษณุกรม อันนี้เป็นช่างประจำสวงสวรรค์เลย ก่อสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้นะคะ อันที่2ก็คือเทพธิดาพระจันทร์ ที่3พระอรุณเทพพบุตร อันที่4พระพรหมฤาษีนะคะ เทพธิดาพระจันทร์ก็คือพระจันทร์นั่นเองเนาะ พระอรุณเทพบุตรก็คือพระอาทิตย์นั่นเองเนอะ ดูแล้วเนี่ยชาวนี้มีทั้งเป็นช่าง เป็นคนที่มีจิตใจงดงาม เป็นคนที่กล้าหาญเข้มแข็ง แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าสันโดษประมาณนั้นเนาะ อันนี้มาดูกันว่า พอคุณขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่บอกไปข้างต้นนี้แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีภาระหนัก อันเนี้ยมันเป็นตัวคุณที่ต้องดูแลทั้งครอบครัวนะคะ คุณจะต้องอดทนเสียสละก่อน แล้วถึงจะได้รับผลสำเร็จ บางอย่างมันก็ต้องมี เขาเรียกอะไร มันต้องมีวิบากกรรมบ้างเนาะ ดังนั้นก็ต้องสู้ก่อน เสียสละก่อนเนาะ ทุกคนไม่ได้อะไรมาง่ายๆนะคะ ต้องทำก่อน ต้องลงมือ ต้องเหนื่อยก่อนนะคะ มันถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วอะไรที่มันเป็นอุปสรรคเนี่ยของคุณเนี่ยมันกำลังจะจบลงแล้ว คุณจะถึงเวลาที่คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงและชีวิตจะดีขึ้นนะ น้องๆลองไปขอพรดูนะคะ พี่ว่ามันจะทำให้หนักเป็นเบาได้นะคะ แต่อย่างน้อยๆน้องก็จะต้องทำตัวดีด้วยเนาะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยชอบคนทำดีนะคะ ต่อไปไพ่นางฟ้าแนะนำว่าต้องทำตอนนี้เลยนะ ให้ปฏิบัติเลยนะคะ แล้วบ้านของคุณหรือครอบครัวคุณจะมีความสุขมากขึ้น มันจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาชโลมใจเลยแหละนะคะ นะอยากให้น้องๆเนี่ย รีบไปปฏิบัติคุณจะได้รับสิ่งดีๆ ก็ต้องคิดดีทำดีด้วยนะจ้ะอยากให้น้องๆสมหวังกันเนาะลองไปขอพรดูจ้า มา แล้วก็ไพ่ศาสนาบอกว่ากฎแห่งกรรมมีจริงนะ จงเชื่อนะจ๊ะ แล้วก็อยากให้น้องๆเคารพผู้ใหญ่ทั้งวัยวุฒิและคุณวุฒิด้วยใจจริงวัยวุฒิหมายถึงว่าสูงวัยคุณวุฒิหมายถึงว่าคนที่เก่งกว่าเราเราก็ต้องนับถือเขาอันนี้ก็อยากแนะนำไว้ด้วยนะจ๊ะ ก็ลองไปขอพรกันดูนะขอบคุณจ้ามากองที่2กันเลย กองที่2นะจ๊ะก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณที่ควรขอพรเนาะมีองค์พ่อพระพิฆเนศกุมารทอง พระอินทร์พระแม่อุมาเทวีนะอันนี้ลองไปขอพรดูนะ ตอนนี้บางอย่างนะคะที่คุณสูญเสียไปในอดีตเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเงินงานความรักความทุกข์ใจมันจะหมดไป อันเนี้ยถ้าคุณไปขอพรนะแล้วท่านอยากให้คุณเนี่ยสวดมนต์ขอพร ต่อท่านและกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ รักษาคำพูดปฏิบัติตามสิ่งที่เคยให้สัญญากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะอย่างเช่นขอพรและสัญญาว่าจะทำตัวดีหรือจะ เป็นคนดีหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องทำด้วยนะคะ แล้วก็ทำบุญทำทานสวดมนต์ภาวนานะคะ การเปลี่ยนแปลงคุณจะเริ่มดีขึ้นอะไรที่คุณเคยเสียใจผิดหวัง หรือเป็นสิ่งไม่ดีเนี่ยมันจะออกไปจากชีวิตคุณ การงานคุณจะค่อยๆดีขึ้น แต่ท่านจะต้องมีบททดสอบให้คุณนะ หากคุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วเนี่ยท่านจะประทานสิ่งที่คุณต้องการให้กับน้องๆ นะคะไม่ใช่ว่า ขอพรแล้วเป็นเด็กไม่ดีท่านไม่ให้นะคะ ก็อยากให้น้องๆปฏิบัติตัวให้ดีด้วยส่วนไพ่นางฟ้าบอกว่าอยู่กับความจริง นะคะแล้วค่อยๆทำเรื่องเล็กให้เป็นไปเรื่องใหญ่ก็คือหมายถึงว่าค่อยๆฝึกค่อยๆทำลงมือจากเล็กๆก่อนนะคะ แล้วก็จงทำดี ทำดีในทุกๆอย่างนะในทุกๆเรื่องนะคะ ส่วนไพ่ศาสนาแล้วก็ ทำดีทุกๆอย่างสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยจะสมหวังนะคะ ถ้าคุณมีพลังแห่งความศรัทธาอย่างมากมาย แบบศรัทธาเยอะๆอ่ะคุณจะได้รับนะคะ ส่วนไพ่ศาสนาพี่บอกว่าอยากให้ทำอาชีพที่สุจริตนะ แล้วก็หมั่นบริจาคทานให้ทานบ่อยๆนะคะ ก็ลองไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กองที่2ดูนะจ๊ะ สวัสดีจ้า มากองที่3เลยนะ กองที่3นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณควรไปขอพรก็มีพระราหู พระนารายณ์ พญานาค พระพรหม เทพพระศุกร์นะคะ ลองไปขอพรกันดูนะจ๊ะ ซึ่งท่านกำลังบอกว่าน้องๆเนี่ยกำลังจะได้รับงานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆนะ ท่านจะประทานพรให้น้องนะ สุขสมหวังในการงานความรัก แต่จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ไปอย่างช้าๆไปอย่างแบบ เขาเรียกอะไร ไม่รีบนะคะ อย่าใจร้อนนะ การขอพรเนี่ย มันไม่ใช่ว่าแป๊บเดียวได้ น้องต้องลงมือ สวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิให้จริงจัง อยากทำอะไร อยากได้อะไรต้องจริงจัง ตั้งใจจริงนะ ท่านจะดูแล้วก็ท่านจะค่อยๆประทานสิ่งที่คุณอยากได้ให้ค่ะ ไพ่นางฟ้าบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีของน้องนะ จงมีสติเตรียมพร้อมรับอะไรใหม่ๆที่ดี น้องๆได้รับการรักษาปกป้องจากท่านนะคะ ถ้าคุณเชื่อศรัทธาจริง คุณจะได้รับมันจริงๆจ้า ส่วนไพ่ศาสนาของพี่บอกว่า โลกธรรม8ก็คือ มันเป็นสิ่งที่มันต้องเจอในโลกนี้ก็คือมีลาภต้องเสื่อมลาภ วันหนึ่งคุณได้ลาภมามันก็ต้องหมดไป มียศก็เสื่อมยศ มีสรรเสริญก็ต้องมีนินทา มีสุขก็ต้องมีทุกข์นะคะ อันนี้เป็นเรื่องปกติ ดังนั้นถ้าน้องปล่อยวางได้ ทำดีได้ เรื่องเหล่านี้มันจะเป็นเรื่องที่น้องชิน ไม่คิด ไม่ยึดติดนะคะ เพราะไม่มีอะไรเที่ยง ไม่มีอะไรอยู่กับเรายั่งยืนเนาะ แล้วก็อย่าให้เอาใจเขามาใส่ใจเราให้เยอะๆ อย่าเห็นแก่ตัวกันนะคะ อันเนี้ยมันจะทำให้น้องดีขึ้น แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะประทานพรให้น้องอย่างที่น้องตั้งใจ หรือที่อยากได้กันนะคะ ขอให้น้องๆสมหวังทุกๆคนนะ ฝากกดติดตามและฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ